The very idea of war has already lost. Putin should switch.
การประชุมสุดยอดเพื่อสันติภาพในยูเครนเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาถูกจับตาเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะมติที่ลงต่อข้อเสนอ10ข้อครับเพราะมีบางประเทศซึ่งหนึ่งในนั้นมีไทยรวมอยู่ด้วยนะครับคุณพงศทัศน์ครับที่ไม่ได้ลงนามในแถลงการดังกล่าวแต่ความสำคัญที่น่าจับตามากกว่านั้นก็คือวงประชุมนี้เนี่ยจริงๆมันมีนัยยะสำคัญยังไงครับ
คือถ้าคุณเจษฎาคุณผู้ชมย้อนกลับไปในช่วงการประชุม G20 ที่อินโดนีเซียที่เกาะบาหลีก่อนหน้านี้เนี่ยผู้นำยูเครนก็เข้าร่วมด้วยแล้วก็เสนอข้อเสนอ
ครับ
10 ข้อเพื่อนำไปสู่การยุติสงครามถูกไหมครับทีนี้มันก็หยุดชะงักกันไปเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็มีเงื่อนไขของตัวเองยูเครนก็เงื่อนไขอย่างหนึ่ง
ครับ ครับ
รัสเซียก็เงื่อนไขอีกอย่างหนึ่งซึ่งมันไม่ตรงกันสักทีเพราะฉะนั้นเวทีที่จัดขึ้นที่สวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเขาเรียกว่าการประชุมสุดยอดว่าด้วยการสร้างสันติภาพในยูเครนคือยูเครนก็พยายามไปรวบรวมประเทศกำลังพัฒนาต่างๆในกลุ่ม Global South ให้มาเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้
ครับ
แล้วจาก 10 ข้อเขาก็หยิบมาแค่ 3 ข้อเอาที่คิดว่าในที่ประชุมเนี่ยน่าจะมีมติเห็นร่วมกันได้นะครับข้อแรกก็คือเรื่องของความปลอดภัยทางนิวเคลียร์ข้อที่
ครับ
2 เรื่องของความมั่นคงทางอาหาร
ครับ
แล้วก็เรื่องของชะตากรรมเชลยสงครามที่ ถูกนำตัวไปยังรัสเซียรวมถึงเด็กๆกว่า 20,000 คนที่ถูกลักพาตัวอย่างผิดกฎหมายเขาใช้คำนี้นะครับว่าลักพาตัวอย่างผิดกฎหมายไปยังรัสเซียด้วยอันนี้ก็เป็นประเด็นหลักของที่ประชุมในครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกนะครับ
ครับ ครับทีนี้ในตัวแถลงการร่วมของที่ประชุมในครั้งนี้เนี่ยสาระสำคัญมันอยู่ตรงไหนครับ
สาระสำคัญประโยคแรกเลยครับคำแรกที่ขึ้นมาเนี่ยชี้ชัดเลยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในยูเครนตอนนี้เป็นสงคราม
ครับ
คือตลอด 2 ปีกว่าๆที่ผ่านมาเวลาเราติดตามสถานการณ์รัสเซียก็มักจะใช้คำว่าปฏิบัติการพิเศษทางการทหารถูกไหมครับไม่ได้เรียกว่าสงครามหลายประเทศก็พยายามที่จะเลี่ยงใช้คำว่าสงครามแต่ว่าแถลงการร่วมครั้งนี้บอกตรงๆว่าเป็นสงครามที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในยูเครนแล้วถ้าไปดูรายละเอียดก็จะพูดถึงวาระหลักในการพูดคุย 3 ข้อที่ผมบอกคุณเจษฎาไปก็คือเรื่องของความปลอดภัยทางนิวเคลียร์เรื่องความมั่นคงทางอาหารเรื่องชะตากรรมของเชลยสงครามนะครับอย่างความปลอดภัยทางนิวเคลียร์สาระสำคัญในข้อนี้เขาก็บอกว่าโรงไฟฟ้าเนี่ยจะต้องได้รับการปกป้องคุ้มครองทีนี้มันก็มีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียที่ตอนนี้กำลังเป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่
ครับ ครับ
คือทางแถลงการร่วมบอกว่าที่ตั้งโรงไฟฟ้าเนี่ยมันอยู่ภายใต้การดูแลของยูเครนแต่ในความเป็นจริงมันทำได้ยากนะคุณเจษฎาเพราะว่าเราก็ทราบกันดีอยู่ว่ารัสเซียเนี่ยไปควบคุมดินแดนพื้นที่บริเวณนี้อยู่เพราะฉะนั้นจะให้ยูเครนเข้าไปดูแลโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซียได้อย่างไรอันนี้ก็เป็นคำถามที่เกิดขึ้น
ครับ ครับ
หลังจากการประชุมเหมือนกันนะครับ
แน่นอนครับว่าในรายละเอียดเนี่ยย่อมมีประเด็นย่อยๆที่บางประเทศเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยแต่มติที่ออกมาเนี่ย ก็น่าสนใจเหมือนกันครับ เพราะแทบจะแบ่งกลุ่มประเทศได้เลย โดยเฉพาะกลุ่มที่ไม่ได้ลงมติสนับสนุน มีทั้งกลุ่มที่อยู่ใกล้ชิดกับรัสเซียโดยตรง กับบางกลุ่มที่ยังสงวนท่าทีเป็นกลาง
7 ประเทศเนี่ยถ้าเราแยกย่อยออกมาก็จะเห็นท่าทีเลยนะครับว่าตลอด 2 ปีกว่าๆทั้ง 7 ประเทศก็พยายามที่จะรักษาท่าที มีอินเดียมีซาอุดิอาระเบียซึ่งเราก็เห็นอยู่ว่าเขาก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับทุกๆฝ่าย
ครับ
ในอาเซียนเฉพาะในอาเซียนมีไทยกับอินโดนีเซีย
ครับ
นะครับที่ไม่ได้ไปลงนามในแถลงการร่วม ถ้าหันไปดูฝั่งตรงข้ามกันบ้าง ก็ไม่น่าแปลกใจสักเท่าไหร่นะอย่างกลุ่ม G7 7 ประเทศ แน่นอนสนับสนุนยูเครนอยู่แล้วนะครับ
ครับ
ในอาเซียนเองสิงคโปร์ฟิลิปปินส์ก็อยู่ในกลุ่มที่ลงนามสนับสนุนด้วยเหมือนกัน ทีนี้พอมันเกิดเหตุแบบนี้ ก็เลยนำมาสู่การตั้งคำถามถึงจุดยืนของไทยต่อเรื่องของการสร้างสันติภาพในยูเครนด้วยเหมือนกันครับ
นี่แหละครับคำถามที่เกิดขึ้นก็คือไทยทำไมเราจึงเลือกที่จะไม่ลงมติสนับสนุนในแถลงการณ์นี้
ก็ดูเหมือนเป็นสิ่งที่บางคนที่ติดตามสถานการณ์ก็จะตั้งคำถามว่าเอ๊ะไทยกำลังไปเข้าข้างรัสเซียหรือเปล่าถูกไหมครับ แต่ว่าผมมีโอกาสได้สัมภาษณ์พิเศษ คุณรัชชาลีจันทร์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศที่เป็นผู้แทนไปเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้นะครับ คุณรัฐก็มีเหตุผลบอกว่ามันเป็นเรื่องของกระบวนการภายในคณะรัฐมนตรีที่จะต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลที่ทำให้ไทยไม่สามารถลงนามในแถลงการร่วมฉบับนี้ได้ครับ
การที่เราจะไปร่วม Joint Communique แบบนี้มันจะต้องได้รับการเห็นชอบจากคณะรัฐมนตรีก่อนนะถึงจะเข้าร่วมได้ ซึ่งการประชุมเนี่ยมันเสร็จสิ้นประมาณวันอาทิตย์ มันไม่ทันที่เราจะส่ง อะไรอะตัว finalize version เนี่ยเอกสารที่เพราะว่ามันมีการปรับเปลี่ยนกันเยอะมากนะคือเราได้รับก่อนหน้านั้นแล้ว แต่ว่ามันก็เป็น first draft second draft อะไรอย่างนั้น ซึ่งอันเนี้ยมันเพราะทำไมเป็น first draft second draft เนี่ยมันก็เอาเข้าครม.มันยังไม่ใช่ตัวสุดท้ายที่แก้สุดท้ายซึ่งเห็นชอบสุดท้ายเนี่ยมันก็เกิดขึ้นในวันสุดท้ายของการประชุมนะแจ้งกับทางสวิสแล้วทางผู้จัดแล้วว่าเรา ถ้ามัน finalize ในวันสุดท้ายเนี่ยเราจะมีปัญหานะถ้าอยู่ finalize ได้ก่อนก็ยังดีนะแต่ว่า เพื่อให้เรามีเวลาได้พิจารณา แต่ถ้ามา finalize วันสุดท้าย เนี่ยซึ่งเราก็บอกเขาแล้วว่าเราอาจจะร่วมไม่ได้ ที่เราไม่ได้ ร่วมสปอนเซอร์มันไม่ได้แปลว่าเราคัดค้านนะครับ ถ้าเราคัดค้านเราก็ไม่ต้องไปประชุมแต่แรก แต่ถ้าเราไปประชุมเนี่ยก็หมายถึงว่าเราในหลักการเนี่ยเราก็แสดงจุดยืนแล้วว่าเราเห็นด้วยกับเรื่อง การยึดมั่นในกฎหมายระหว่างประเทศกฎบัตรสหประชาชาติ รวมทั้งเรื่องบูรณภาพแห่งดินแดนต่างๆนะครับ การไม่เห็นด้วยกับการใช้กำลังในการเข้ารุกรานประเทศอื่น
ฟังแบบนี้นี่สมเหตุสมผลไหมครับที่ไทยไม่ได้ร่วมลงมติในแถลงการณ์นี้
ผมมีโอกาสคุยกับอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับคุณกันตทีสุภมงคล
ครับ
คุณกันตทีก็อธิบายว่าจริงๆแล้วเหตุผลของคุณรัฐเนี่ยก็สมเหตุสมผลเป็นเรื่องที่กรมสนธิสัญญาในกระทรวงการต่างประเทศก็ให้เหตุผลนี้เหมือนกันและถ้าเราดูภาพรวมของการประชุมเนี่ยคุณเจษฎา มันเป็นการประชุมว่าด้วยการสร้างสันติภาพในยูเครนแต่ที่มันน่าแปลกก็คือรัสเซียเองก็ไม่ได้รับเชิญเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยยังเป็นการตั้งคำถามไปถึงตัวของการจัดการประชุมในครั้งนี้เหมือนกันว่าสรุปแล้วมันจะนำไปสู่การสร้างสันติภาพได้จริงหรือเปล่าในเมื่อคู่ขัดแย้งหลักเนี่ยไม่ได้เข้าร่วมการพูดคุยทั้งคู่มีแต่ฝั่งของยูเครนแล้วก็บรรดาพันธมิตรชาติตะวันตกเข้าร่วมด้วยนะครับแล้วก็บรรดากลุ่มประเทศกำลังพัฒนาต่างๆอันนี้ก็เป็นคำถามสำคัญหลายคนก็มองว่าจริงๆแล้วการที่ไทยไม่ได้ไปลงนามในแถลงการร่วมก็น่าจะเป็นท่าทีที่ถือว่าดีที่สุดในการประชุมรอบแรกแล้วเพราะว่าอินเดียเองอินเดียก็บอกว่าอินเดียเข้าร่วมการประชุมนะ
ครับ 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 อืม
แต่อินเดียขอไม่ลงนามในแถลงการร่วมเพราะรัสเซียก็ไม่ได้เข้าร่วมการประชุมนี้เหมือนกันนั่นหมายความว่าคู่ขัดแย้งที่เป็นคู่ขัดแย้งหลักเนี่ยไม่มีโอกาสที่จะมาเจอหน้ากัน
ครับ อืม อาจจะดูว่าไม่แฟร์
ใช่แล้วก็การประชุมในครั้งนี้ถ้าพูดถึงความสมบูรณ์มันก็ยังไม่สมบูรณ์ถูกไหมครับเพราะว่ามันขาดคู่ขัดแย้งที่จะต้องมานั่งพูดคุยเพื่อวางกรอบแนวทางไปสู่สันติภาพอย่างแท้จริงได้ในอนาคตอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่บรรดาผู้เชี่ยวชาญนักการทูตให้เหตุผลกันมาซึ่งผมคิดว่าก็มีประเด็นที่น่าสนใจมากเลยครับ
ครับ ยังมีบางประเทศครับที่ถูกจับตาเหมือนกันแม้ไม่ได้ไปในเวทีประชุมนี้นั่นก็คือยักษ์ใหญ่อย่างจีน
จีนเนี่ยเป็นประเทศที่ผู้นำยูเครนพยายามเข้าหามานานมากนะครับคุณเจษฎาตั้งแต่เสนอข้อเสนอ10ข้อเพื่อสร้างสันติภาพในยูเครนก็คือยุติสงครามเซเลนสกี้ก็พยายาม
ครับ
ต่อสายหารือกับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงมาตลอด
ครับ
ไม่เฉพาะผู้นำยูเครนเท่านั้นครับผู้นำบรรดาชาติในยุโรปเนี่ยก่อนหน้านี้สีจิ้นผิงเคยเดินทางเยือนหลายประเทศในยุโรป ก็มีความพยายามที่จะเชิญชวนโน้มน้าวให้สีเข้าร่วมการประชุมที่จัดขึ้นที่สวิตเซอร์แลนด์สิจะได้ไปวางกรอบแนวทางกันแล้วการที่สีไม่เข้าร่วมเซเลนสกี้อกหักมากนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าจริงๆต้องการให้ยักษ์ใหญ่2ชาติก็คือผู้นำสหรัฐโจไบเดนผู้นำจีนสีจิ้นผิงเนี่ยเข้าร่วมการประชุมนี้ทั้งคู่แต่ผลปรากฏว่าทั้งคู่ก็ไม่ได้เข้าร่วมยิ่ง
ครับ
จีนเนี่ยไม่ได้ส่งใครเข้าร่วมเลย
ครับ
สหรัฐยังส่งรองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสแล้วก็ที่ปรึกษาด้านความมั่นคงของทำเนียบขาวเข้าร่วมพอจีนไม่ได้ส่งคนมาเข้าร่วมก็เลยกลายเป็นว่า ดุลอำนาจต่างๆในการพูดคุยมันก็ยังเอียงอยู่ตอนนี้นะคุณเจษฎาถ้าเราเห็นบรรดาประเทศที่เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้แล้วก็
ครับ
แน่นอนวงต่อไปมันก็น่าจะมีโอกาสที่จัดขึ้นด้วยนะครับแต่ก็ต้องรอดูเหมือนกันว่าวงที่2จะจัดขึ้นจะมีใครเข้าร่วมบ้างด้วยครับ
ครับ น่าจับตานะครับว่าวงต่อไปเนี่ยดุลที่บอกว่ายังไม่ได้สมดุลเนี่ยมีโอกาสที่จะสมบูรณ์มากขึ้นไหมครับ
มีโอกาสที่รัสเซียน่าจะได้รับเชิญเข้าร่วมการประชุมรอบหน้าซึ่งก็คาดกันว่าน่าจะจัดขึ้นที่ซาอุดิอาระเบียนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอกันต่อไป
ครับ
ทั้งหมดมันก็อยู่ที่เงื่อนไขเหมือนกันของแต่ละฝ่ายว่าท้ายที่สุดพื้นที่แนวรบด่านหน้าในยูเครนเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร
ครับ
ฝ่ายไหนจะได้เปรียบฝ่ายไหนจะเสียเปรียบเพื่อที่มันจะนำไปสู่การเจรจาต่อรองเพื่อยุติสงครามได้ในอนาคตด้วยครับ
อย่างน้อยเราเห็นโอกาสอย่างน้อยเราเห็นความหวังที่คู่ขัดแย้งจะได้มาคุยกันบนเวทีนี้รวมไปถึงประเทศต่างๆที่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนี้ด้วยนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวงประชุมแบบนี้จะสามารถนำพาทั้งยูเครนและรัสเซียเนี่ยออกจากสงครามในครั้งนี้ได้นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับคุณพงศทัศน์ครับ